วิธีขายวิธีการทำการตลาดออนไลน์สไตล์หมูเด้งนะคะตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าไวรัลไปทั่วประเทศเลยใช่ไหมหรือติน่าอยู่อเมริกาตอนแรกติน่าไม่รู้นะแต่ติน่ามีเพื่อนฝรั่งเว้ยที่ทำไมที่เขาทักมาที่เขาส่งข้อความมาหรือว่าพ่อสามีติน่าเนี่ยบอกว่าติน่า what is it หมูเด้งหมูเด้งอะไรเงี้ยเขาจะแบบว่า สำเนียงเขาหรืออะไรเงี้ยหมูเด้ง what is หมูเด้งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันทำไมแต่ว่ามันน่ารักมากอย่างล่าสุดเนี่ยรายการ Saturday Night Live นะคะก็เอาไปออกรายการด้วยเฮ้ยมันมีพิกมี่ฮิปโปที่ไทยเนี่ยที่น่ารักมากๆเลยทีนี้เนี่ยวิธีการทำการตลาดแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า cute marketing ก็คือการทำการตลาดแบบน่ารักมากนะคะก็คือเราอาจจะมีสินค้าบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มีตัวมัสคอตที่น่ารักน่ารักนะคะยกตัวอย่างเช่นก็หมูเด้งใช่ไหมหรือว่าอะไรหรือว่าน้องหมีเนยหรืออะไรอย่างนี้หรือไม่ว่าจะเป็นลาบูบูหรืออะไรอย่างนี้ก็ใช้เทคนิคนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าเทคนิคนี้เนี่ยทำไมมันได้ผลนะคะมันได้ผลเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราเห็นอะไรน่ารักน่ารักโดยธรรมชาติเนี่ยเราจะหลั่งสารออกซิโทซินออกมาซึ่งออกซิโทซินเนี่ยทำให้เรารู้สึกรักรู้สึกผูกพันรู้สึกอยากดูแลเหมือนกับเวลาที่เราเห็นเด็กเห็นทารกหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็จะตาโตๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสารตรงนี้เนี่ยมีเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อมนุษย์เราจะได้สามารถสืบเผ่าพันธุ์ได้นะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเห็นเด็กเด็กทารกแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าเกลียดมากเลย <laughs> เราไม่รู้สึกอยากรักเราไม่รู้สึกผูกพันแล้วก็จะโยนเด็กทารกนั้นทิ้งไปแล้วมนุษย์มนุษยชาติเราก็จะสูญพันธุ์หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่นะคะสารออกซิโทซินเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกผูกพันรู้สึกรักรู้สึกอยากดูแลรวมถึงมันยังช่วยหลั่งสารอะไรอีกสารโดพามีนนะคะโดพามีนก็คืออะไรก็คือฮอร์โมนแห่งความสุขใช่ไหมเราเห็นแล้วมีความสุขเราเห็นแล้วรู้สึกคลายเครียดหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากที่จะเห็นน้องหมูเด้งนะคะตลอดตลอดตลอดซึ่งถามว่ามันได้ผลไหมแน่นอนได้ผลมากนะคะหมูเด้งเนี่ยตอนนี้ก็คือไวรัลไปทั่วโลกเลยนะคะอย่าง Sephora หรืออะไรเงี้ยก็เอาไปทำไมเอาไปโปรโมทด้วยว่าเฮ้ยอยากมี blush on สีแบบหมูเด้งอะไรเงี้ยต้องซื้อกับร้านเรานะคะหรือรองเท้าตาช้างดาวหรืออะไรเงี้ยหรือที่น่าเห็นขนาดเป็นแบบโปรแกรมแบบโปรแกรมใช้ตัดต่อรูปหรืออะไรอย่างงี้นะโปรแกรม Adobe นะคะซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมูเด้งเลยแม่งไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่พอติน่าเห็นติน่ารีบแคปหน้าจอมาเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่งก็เอาไปโปรโมทเอาหมูเด้งไปโปรโมทสินค้าของตัวเองซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่ดีแหละมันทำให้เราเห็นแล้วเรามีความสุขเรารู้สึกแบบรู้สึกเอ็นดูหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันจะไม่ต่างอะไรกับไอเนี่ยฝรั่งแต่ก่อนมันจะมีไม่รู้ใครรู้จักไหมก็คือ Grumpy Cat นะคะ Grumpy Cat ก็คือแมวที่มันหน้าแบบหน้าหน้าเซ็งๆอะหน้าเบื่อๆเอออันนั้นก็น่ารักดีแต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการต่อยอดเนาะเดี๋ยวเราก็ดูต่อไปนะคะว่าหมูเด้งเนี่ยหรือแบรนด์หมูเด้งเนี่ยจะถูกต่อยอดไปไปยังไงเพราะว่าเอาจริงมันก็เป็นทรัพย์สินทางปัญญาอย่างหนึ่งนะคะเราก็ไม่อยากที่จะให้มันหายไปใช่ไหมเราอยากที่จะให้มันอยู่นานๆมันสามารถต่อยอดได้นะคะซึ่ง cute marketing มันไม่ได้แบบเพิ่งมีหรืออะไรอย่างงี้เนาะมันมีมานานแล้วอย่างดิสนีย์เงี้ยก็ใช้กลยุทธ์นี้หรือแบบพวกการ์ตูนญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ย Hello Kitty ใช่ไหมโอ้โหมีมาเกือบร้อยปีแล้วมั้งก็ใช้กลยุทธ์นี้โดเรมอนหรืออะไรเงี้ยก็ใช้กลยุทธ์นี้นะคะที่เราก็หวังว่าคนก็จะสนับสนุนหมูเด้งต่อไปไม่ใช่แบบว่าเป็นแค่กระแสแล้วหายไปเพราะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใคร ดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบนะคะ อยากที่จะเรียนรู้ในเรื่องของการขายการตลาดนะคะ สามารถติดตามเพจติน่าไว้ได้เลยนะคะ หรือถ้าคุณอยากที่จะเรียนแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ ตอนนี้ติน่าก็มีคลาสฟรีเนาะที่ติน่าจัดทุกๆเดือนนะคะ ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ ถ้าคุณอยากที่จะได้คลาสฟรีนี้นะคะ ที่ติน่าสอนสดฟรีในทุกเดือนนะคะ สามารถที่จะ add ไลน์มาได้เลยที่ แอท ครูติน่านะคะแล้วเดี๋ยวน้องแอดมินจะบอกอีกทีนึงเนาะว่าคุณจะได้เรียนรอบไหนนะคะ เพราะว่าแต่รอบนี้รับจำนวนจำกัดเนาะแล้วก็เต็มเร็วมากนะคะ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เนี่ยก็สามารถที่จะทักไลน์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ